ปุรับเหรอ ว่ายังไงครับ
คือฉันอยากบอกนายเรื่องคอนเสิร์ตของอาบีเน่ะนายรู้ใช่ไหมว่าอาบีโกรธฉันอยู่ เขาไม่มีทางคุยกับฉันแน่ไม่รับสายด้วยซ้ำดังนั้น ฉันอยากให้นายออกมาคุย
เข้าใจแล้วไม่มีปัญหานะบอกมาเลยว่าจะให้ฉันเจอที่ไหน
ก็เอ่อที่ที่บ้านฉันฉันอยู่บ้านฉันนี่แหละ
โอเค แล้วเจอกัน
โอเคขอบคุณนายมากนะ
เขาว่ายังไงบ้าง
บุญบุญเขากำลังมา
เกิดอะไรขึ้นบอกฉันทีคิดจะพูดอะไรทำอะไรทำไมไม่ปรึกษากันทำไมไม่บอกกันก่อนฉันสับสนไปหมดแล้ว เธอจะรับผิดชอบไหมจะโยนความผิดให้พวกเราด้วยอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ มันไม่ดีเลยนะรู้ไหมเธอจะทำอย่างนั้นจริงเหรอไม่ใช่ความผิดมิตาริหรอกธนุ มันคือความผิดของเธอต่างหากล่ะมันเป็นหน้าที่เธอที่ต้องทำตามแผนการของยายนั่นให้ทันแต่เธอกลับไปชวนพี่ฉันนั่งจิบกาแฟชิวๆริมทาง แล้วมีหน้าโทรมาบอกอีกนะว่าไม่ต้องห่วง ขอบคุณพระเจ้าธนุฉันตามไปเห็นว่ามันสั่งสอนพี่สะใภ้มิตาลิยังไงก็เลยช่วยเธอจากการถูกล้างสมองไว้ได้ ไม่อย่างนั้นนะ เธอบอกความจริงหมดแน่แล้วอีกอย่างฟังฉันให้ดีนะฉันยกโทษให้เธอคราวนี้ ถ้าคราวหน้าเธอยังทำผิดอีก ฉันจะแฉเธอก่อนใครเลยเข้าใจไหม ฉันจะไม่ยกโทษให้เธอ เป็นอันขาด อย่าทำผิดอีกก็แล้วกัน เข้าใจไหมเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม
ขอโทษ ฉันเข้าใจดีแล้วเนี่ย อาเลีย เธอก็รู้ว่ามันนะเก่งเรื่องร่ายมนต์มันทำให้ฉันสับสนถึงขั้นเกือบคล้อยตาม แต่ก็ช่างเถอะนะ ต่อไปเนี่ยนะ มนต์ของมันจะไม่มีผลกับฉันอีกแล้ว อย่าห่วงเลยนะ อาเลีย เชื่อฉันนะ ฉันจะไม่ยอมให้เป็นแบบนี้อีกแล้ว
ไม่เป็นไรแต่เราจะเอายังไงต่อไปดี มันยังมีเวลาอีกมากและถ้ามันได้หลักฐานเราจะทำยังไงต่อล่ะ ไม่ต้องทำอะไร แค่ให้แน่ใจว่ามันจะไม่ได้หลักฐานเพิ่ม
เป็นไงบ้าง
ราบรื่นดีครับ
โอเคเสร็จจากตรงนี้แล้วก็ไปเช็คกล้องสองด้วยล่ะ
โอเคครับ
เออ พวกคุณทำอะไรกันน่ะ
อ๋อคุณผู้หญิงผมน่ะมาทำเป็นประจำอยู่แล้วกล้องวงจรปิดนะครับผมเห็น memory มันเต็มก็เลยจะลบทิ้งก็แค่นั้นเองครับ
เออ แล้วคุณจะลบมันทุกๆกี่วันนะคะ
ราวห้าวันเห็นจะได้ครับ
ห้าวันเหรอ หมายความว่ามันเก็บภาพเมื่อคืนได้อยู่ อาจจะมีหลักฐานพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ฉันก็ได้ เออ แล้วถ้า ถ้าฉันอยากขอภาพที่บันทึกไว้เมื่อวาน เออ จะพอได้ไหมคะ
ได้ครับถ้าต้องการผมจะไล่แผ่นให้เดี๋ยวนี้เลยนะครับรอสักครู่ครับ
เออ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ครับ
อ๋อ ดีเลยค่ะ ขอบคุณมากนะ
บุญบุญทำไมเครียดนักทุกอย่างจะเรียบร้อยเองเหรอเนอะ
จะเรียบร้อยได้ยังไง พูดแล้วไปตามนั้นเหรอ ข้อสงสัยเดียวก็ถูกหักหลัง อาคัตไม่ได้ส่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพี่ชายก็กำลังจะจบไป ไม่มีทางอื่นเลยเหรอ ทำยังไงดีล่ะ ปุรับ
บุญบุญนี่ฟังผมนะมองมุมกลับสิเรายังมีเวลาจนกว่าจะเช้าเราจะหาทางออกได้
ฉันไม่เห็นทางออกเลยปุรับ กลางวันกำลังจะจบกลางคืนก็กำลังจะผ่านไป
ดื้อด้านนะ ฉันเตือนเธอแล้วใช่ไหมว่าให้อยู่ห่างเขาเธอก็ยังไม่เชื่อฟังทำตามตัวเองตลอด ฉันบอกตัวเองให้ยกโทษให้เธอแต่ฉันคิดผิด ฉันน่ะน่าจะรู้ว่าเธอไม่เคยเชื่อฟังฉันเลยไม่สนใจคำพูดฉันด้วย หรือแม้แต่พี่สาวของตัวเองฉันผิดไปจริงๆที่ให้อภัยเธอฉันจะไม่ให้เธอได้ออกจากบ้านอีก เข้าใจที่ฉันพูดไหมมานี่เลยเดี๋ยวนี้
ไม่คุณป้าหยุดก่อน คุณป้าเข้าใจเธอผิดแล้ว บุญบุญแคร์คุณป้าและพี่สาวของเธอมากเราถึงได้คุยกันนะครับคุณป้า
เงียบไปเลยปุรับ ห้ามพูดอะไรเด็ดขาดนะเรื่องของฉันกับแม่ท่านอาจผิดที่คิดว่าเราเป็นแค่เพื่อนกันหรือต่อให้เป็นศัตรูกันก็ช่างปล่อยท่านคิดไปเถอะเพราะอะไรที่ฝังหัวท่านแล้วท่านไม่เลิกคิดง่ายๆหรอกปุรับ ได้โปรดละขอที่
ถ้าพระเจ้าจะประทานลูกสาวให้ ก็ควรจะเป็นลูกสาวแบบ แบบปราเกียเท่านั้นที่ฉันควรจะมี ถ้าคนไม่มีลูกได้ลูกอย่างเธอแล้วก็ ฉันรู้สึกว่าไม่มีซะยังจะดีกว่า
หยุดคุณป้าพอทีเถอะนะ